ลองนึกภาพดูว่า เคยไหม เวลาที่นั่งอยู่เงียบๆ แต่ในหัวกลับวนเวียนด้วยคำพูดบางคำที่ได้ยินมาเมื่อวาน หรือเมื่อหลายปีก่อน บางทีอาจจะเป็นคำตำหนิจากหัวหน้า คำประชดจากเพื่อน หรือแม้แต่คำพูดเล่นๆของคนในครอบครัว แต่กลับติดอยู่ในใจ จนไม่เป็นอันทำอะไรได้เลย ทำไมคำพูดที่ออกจากปากใครสักคนเพียงไม่กี่วินาที จึงกลายเป็นรอยฝังลึกอยู่ในใจเราได้เป็นวันๆ บางคนเก็บไว้นานเป็นเดือน เป็นปี จนทุกครั้งที่นึกถึงก็ยังรู้สึกเจ็บ หลายคนอาจเคยเหนื่อย เครียด หรือเหงาใจ เพราะแค่ได้ยินคำพูดที่ไม่ถูกใจจากคนอื่น เหมือนกับใจเราถูกกดทับจนหายใจไม่ออก ลองคิดดูดีๆสิ ว่าในแต่ละวันเราได้ยินคำพูดจากผู้คนรอบข้างนับร้อยนับพัน แต่ทำไมมีเพียงบางคำเท่านั้น ที่ทำให้ใจเราสั่นไหว แล้วเราลองถามตัวเองดูบ้างหรือไม่ว่า แท้จริงแล้วคำพูดเหล่านั้นทำร้ายเรา หรือว่าใจเราเองต่างหากที่ไปยึด ไปเก็บ ไปตีความจนมันกลายเป็นความทุกข์ เรื่องราววันนี้จะพาไปค้นหาคำตอบ ว่าเพราะอะไรใจเราถึงวุ่นวายเพียงเพราะคำพูดของคนอื่น และถ้าอยากให้ใจสงบไม่ไหวเอนไปกับเสียงรอบข้าง เราจะทำอย่างไรได้บ้าง ลองมองภาพง่ายๆในครอบครัว หลายครั้งเราต้องเจอกับคำพูดของคนใกล้ตัว บางทีพ่อแม่พูดตักเตือนลูกด้วยความหวังดี แต่ลูกกลับได้ยินเป็นคำตำหนิจนเกิดความน้อยใจ บางทีลูกเองก็พลั้งปากพูดกับพ่อแม่ในยามเหนื่อยล้า แค่คำพูดไม่กี่คำก็กลายเป็นแผลลึกที่เก็บไว้ในใจ ในที่ทำงานก็ไม่ต่างกัน หัวหน้าพูดสั้นๆเพียงว่า งานนี้ยังไม่ดีพอ ประโยคนี้อาจตั้งใจเพื่อกระตุ้นให้ปรับปรุง แต่หลายคนกลับเก็บไปคิดวนว่า เราไม่มีค่า เราไม่เก่งพอ ทั้งที่ความจริงมันอาจเป็นแค่ข้อเสนอแนะธรรมดาเท่านั้น บางครั้งคำพูดที่ผ่านเข้ามา ก็เหมือนลมพัดผ่าน แต่ใจเรากลับคว้ามันเอาไว้ แล้วตีความ เติมสีสัน เติมความหมาย จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ในใจ จากคำพูดเล็กน้อย ก็กลายเป็นความกังวล ความโกรธ ความเสียใจ ลองนึกถึงเวลาที่ใครบางคนพูดอะไรในตอนที่เรากำลังเหนื่อย กำลังเครียด หรืออารมณ์ไม่ปกติ เพียงประโยคเดียวก็อาจทำให้เราทั้งวันเสียไปหมด กินไม่ลง นอนไม่หลับ ใจไม่เป็นสุข ในชีวิตประจำวัน เราทุกคนล้วนมีประสบการณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะในครอบครัว การงาน หรือแม้แต่กับเพื่อนฝูง คำพูดที่มากระทบหูนั้น ถ้าไม่หยุดที่หู แต่มาเกาะอยู่ในใจ ก็กลายเป็นเชื้อไฟ ให้ความทุกข์ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วคำถามคือ จริงหรือไม่ว่าความทุกข์นั้นไม่ได้มาจากคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่มาจากใจเราที่ไปเก็บคำนั้นไว้เอง เวลาที่ใจเราไปยึดติดกับคำพูดของใครสักคน สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือความเครียด คำพูดที่ไม่น่าฟัง คำพูดที่กระทบใจ มันเหมือนก้อนหินเล็กๆ ที่ถูกหย่อนลงไปในบ่อน้ำ วงน้ำกระเพื่อมออกไปไม่หยุด ในใจของเราก็เช่นกัน มันไม่หยุดที่ประโยคเดียว แต่ต่อยอดขยายใหญ่ เป็นเรื่องราวต่างๆ ที่เราแต่งเติมขึ้นเอง จนบางครั้งมากกว่าที่คนพูดตั้งใจจะสื่อเสียอีก ความเครียดจากคำพูดนี้ ส่งผลให้ร่างกายและใจอ่อนล้า หลายคนกินข้าวไม่อร่อย นอนไม่หลับ ใจไม่สบาย แม้แต่ร่างกายก็ได้รับผลกระทบ ความดันสูงขึ้น หัวใจเต้นแรง หรือเกิดอาการป่วยทางกาย เพราะจิตใจไม่สงบ นี่คือผลที่เรามักไม่ทันสังเกต แต่ก็เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน จากความเครียดก็กลายเป็นความโกรธ เมื่อใดก็ตามที่เราเก็บคำพูดเหล่านั้นไว้ ไม่เพียงแต่เราจะทุกข์ แต่ยังสร้างเปลวไฟแห่งความโกรธขึ้นในใจ ความโกรธทำให้เราพูดตอบกลับด้วยถ้อยคำที่แรงกว่า ทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยดีต้องร้าวรานเพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำ หลายครอบครัวแตกแยก หลายมิตรภาพพังทลาย ไม่ใช่เพราะเรื่องใหญ่โตอะไร แต่เพราะใจเราไม่ปล่อยให้คำพูดนั้นผ่านไป นอกจากโกรธแล้วยังมีความกลัวที่แอบซ่อนอยู่ กลัวว่าจะถูกมองไม่ดี กลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ กลัวว่าจะเสียหน้าหรือเสียความนับถือ คำพูดที่กระทบใจ บางครั้งก็เหมือนตอกย้ำความไม่มั่นใจในตัวเอง ยิ่งคิดก็ยิ่งหวั่นไหว ยิ่งหวั่นไหวก็ยิ่งขาดความมั่นคงในใจ เมื่อใจเราจมอยู่กับคำพูดเหล่านี้ ผลกระทบไม่ได้หยุดแค่ตัวเรา แต่มันแผ่ขยายไปถึงคนรอบข้าง เรากลับบ้านด้วยใจที่ขุ่นมัว ก็เผลอถ่ายทอดความไม่สบายใจนั้นไปยังคนในครอบครัว หรือเมื่อไปทำงานก็เผลอทำบรรยากาศให้ตึงเครียดไป โดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คำพูดของคนอื่นเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ใจของเราที่ไปยึดมั่นถือมั่นกับคำพูดนั้น แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นแค่เสียงที่ผ่านหู เราเก็บมาเป็นบาดแผลในใจ และเมื่อสะสมบ่อยๆเข้า ก็กลายเป็นนิสัยที่ทำให้ใจเราวุ่นวายอยู่เสมอ แล้วเราจะยังปล่อยให้ใจเราต้องวุ่นวายต่อไปหรือไม่ นี่คือคำถามที่ควรฉุกคิด ก่อนที่จะก้าวไปสู่การเรียนรู้ว่า มีหนทางใดบ้าง ที่จะทำให้ใจเราเบา และไม่ต้องทุกข์เพราะคำพูดที่ผ่านหูอีกต่อไป เวลาที่เรามีใจวุ่นวาย เพราะคำพูดของคนอื่น ถ้ามองลึกลงไปจริงๆแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ปากของใคร แต่อยู่ที่ใจของเราที่ไปผูก ไปยึด ไปเก็บคำนั้นไว้ ธรรมะที่ช่วยคลี่คลายตรงนี้ได้ ก็คือเรื่องของสติ เมตตา และอนัตตา ซึ่งเป็นหลักง่ายๆ แต่ถ้าเข้าใจจริง ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เริ่มจากสติ สติคือการรู้ตัว รู้ทันอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในใจ เมื่อมีใครพูดกระทบใจเรา ลองหยุดสักนิดแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังรู้สึกโกรธหรือกำลังเสียใจ แล้วก็ยอมรับความจริงตรงนั้น ไม่ต้องรีบปฏิเสธ ไม่ต้องรีบผลักออกไป เพราะแค่เห็นชัดๆว่าอารมณ์อะไรเกิดขึ้นในใจ มันก็ทำให้อารมณ์นั้นค่อยๆอ่อนกำลังลง เหมือนเรามองเห็นไฟ พอรู้ว่าไฟอยู่ตรงไหน ก็ไม่ต้องเดินเข้าไปเหยียบให้ร้อนอีก ต่อมาคือเมตตา หลายครั้งคำพูดที่ทำให้เราเจ็บ ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจร้าย บางทีเขาอาจพูดเพราะความเคยชิน พูดเพราะความไม่รู้ หรือพูดโดยไม่ทันคิด ถ้าเรามองด้วยใจที่มีเมตตา แทนที่จะโกรธ เรากลับอาจเห็นความน่าสงสารของคนพูด ว่าเขาเองก็ยังขาดสติ ขาดความเข้าใจ แล้วถ้าเรายอมวางใจอ่อนโยนลง ความโกรธก็จะเบาบาง เปลี่ยนจากการผลักไสมาเป็นการให้อภัย และที่สำคัญคืออนัตตา นี่คือการเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่มากระทบเรา รวมทั้งคำพูดของคนอื่น ล้วนไม่ใช่สิ่งที่เราจะควบคุมได้ แม้แต่ใจเราเองยังไม่คงที่เลย เมื่อกี้ยังหัวเราะ เดี๋ยวนี้ก็เศร้าแล้ว อนัตตาคือการเห็นว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเป็นของเราแท้จริง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ ก็ไม่ต้องไปแบกคำพูดใครมาเป็นเจ้าของ คำพูดก็เป็นแค่เสียงที่ผ่านเข้าหู แล้วก็หายไปตามธรรมชาติ ไม่ต่างจากลมที่พัดเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไป ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้เท่าทันความจริงของใจ ท่านไม่ได้บอกให้เราหนีจากเสียงวิจารณ์หรือคำพูดร้ายๆ แต่บอกให้เราเห็นว่ามันก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าเราไม่คว้ามันมาใส่ใจ มันก็ไม่ทำให้ใจเราทุกข์ได้ เพราะฉะนั้น ธรรมะไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อน ไม่ได้อยู่ไกลโพ้น แต่มันคือสิ่งที่อธิบายชีวิตประจำวันของเราอย่างตรงไปตรงมา ทุกครั้งที่มีใครพูดกระทบใจ เราก็มีโอกาสที่จะฝึกสติ ฝึกเมตตา และเรียนรู้อานุภาพของอนัตตา ยิ่งเราฝึกบ่อยเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งว่าง ยิ่งเบา และยิ่งสงบได้เร็วขึ้นเท่านั้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราตระหนักว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่การให้ทุกคนพูดดีๆกับเราเสมอไป แต่ความสงบอยู่ที่เรารู้จักปล่อยวาง และไม่ยอมให้คำพูดใดๆ มาครอบงำใจเรา มีเรื่องเล่าชาดกเรื่องหนึ่ง ที่สะท้อนใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับคำพูดและใจเรา ในสมัยหนึ่ง มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงมีอัธยาศัยเมตตา แต่กลับถูกคนในเมืองบางกลุ่ม นินทาว่าทรงไม่เอาใจใส่บ้านเมือง เมื่อพระราชาได้ยิน ในตอนแรกพระทัยก็สั่นไหว แต่ต่อมาทรงนึกขึ้นได้ว่าคำพูดเหล่านั้นเป็นเพียงเสียง ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ถ้าพระองค์มัวแต่จมอยู่กับเสียงนินทา ก็จะไม่เหลือกำลังใจในการทำสิ่งที่ถูกต้อง พระองค์จึงเลือกที่จะวางเฉย ทำหน้าที่ของตนด้วยสติและเมตตาต่อไป เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าคำพูดของคนอื่น แม้จะดังเพียงใด ถ้าใจเราไม่ไปแบกมัน มันก็ไม่มีน้ำหนักอะไรเลย เหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงในน้ำ หินหนักก็จริง แต่ถ้าไม่เอาไปแบกบนบ่า มันก็ไม่ทำให้เราทุกข์ ในโลกปัจจุบันเอง เราก็เห็นตัวอย่างมากมาย ดารา นักร้อง หรือแม้แต่คนธรรมดาที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ มักเผชิญกับคำวิจารณ์ที่หลากหลาย บางคนถึงขั้นเสียกำลังใจ เสียสุขภาพจิต แต่บางคนกลับใช้โอกาสนั้นมาฝึกใจ ไม่ยึดกับคำพูดร้ายๆ เลือกที่จะโฟกัสกับการทำความดีและทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ นี่ก็ไม่ต่างจากการนำหลักสติและอนัตตาเข้ามาช่วย เห็นคำพูดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องเล่าของชายชราที่ตลาด ทุกเช้าเขาจะมาซื้อของ แต่ก็มีแม่ค้าบางคนมักพูดกระทบกระแนะกระแหน ในตอนแรกเขาก็โกรธ แต่เมื่ออายุมากขึ้น เขาเริ่มเข้าใจว่า ถ้าไปโกรธตอบ ใจก็ยิ่งร้อน แต่ถ้าเลือกจะยิ้มและไม่เอาคำนั้นมาใส่ใจ ใจก็สงบ สุดท้ายแม่ค้าคนนั้นก็เลือกพูดไปเอง เพราะเมื่อไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ คำพูดก็หมดพลัง ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดว่า คำพูดไม่ใช่ตัวการที่ทำให้เราทุกข์ แต่ใจที่ไปยึดไปตีความต่างหากที่สร้างบาดแผล การรักษาความสงบ คือการรู้จักปล่อยวาง ไม่เอามาเป็นของเรา เมื่อเรานำหลักเมตตาเข้ามาเสริม แทนที่จะเห็นคนที่พูดไม่ดีกับเราเป็นศัตรู เรากลับมองว่าเขาเองก็เป็นเพื่อนมนุษย์ที่ยังขาดสติ ยังไม่รู้จักควบคุมคำพูด ใจเราก็จะอ่อนโยนขึ้น แทนที่จะเต็มไปด้วยความโกรธ ก็กลับมีความเข้าใจ และนั่นเองคืออิสรภาพที่แท้จริงของใจ เวลาที่ใจเราวุ่นวาย เพราะคำพูดของใครบางคน สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่การรีบตอบโต้ แต่เป็นการหันกลับมาดูใจของตัวเองก่อน ให้โอกาสใจได้พัก ได้หายใจ การหายใจลึกๆสักสามครั้งช่วยได้มากกว่าที่คิด ทุกครั้งที่เราสูดลมหายใจเข้า ลองบอกตัวเองเบาๆว่า รู้ และเมื่อเราปล่อยลมหายใจออก ก็บอกตัวเองว่า วาง ทำเพียงเท่านี้ ใจก็จะเริ่มคลายจากความตึงเครียด ความโกรธ หรือความน้อยใจที่เกิดขึ้น จะเบาลงเอง อีกวิธีที่ง่ายและทำได้ทุกวัน คือการฟังเสียงธรรมชาติ บางครั้งเราอาจไม่ได้อยู่ใกล้ป่าเขา แค่เพียงเปิดหน้าต่าง ฟังเสียงนกร้อง เสียงลมพัด หรือแม้แต่เสียงฝนตกเบาๆ เสียงเหล่านี้ช่วยให้ใจเราเชื่อมกับปัจจุบัน และเตือนว่าโลกยังคงดำเนินไปอย่างสงบ ไม่จำเป็นต้องให้ใจเราตามเสียงคำพูดที่ทำให้ทุกข์ สำหรับผู้สูงวัย การเดินช้าๆรอบบ้าน เหมือนการเดินจงกรมเล็กๆ ก็เป็นการฝึกใจได้ดี ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไป ลองภาวนาในใจว่า ก้าวไป วางไป การเดินเช่นนี้ไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพกาย แต่เพื่อให้ใจอยู่กับปัจจุบัน ไม่หมกมุ่นกับคำพูดใคร อีกหนึ่งวิธีที่ทำได้ทุกเช้าและก่อนนอน คือการสวดมนต์สั้นๆ ไม่ต้องยาว อาจเป็นบทแผ่เมตตาที่บอกกับตัวเองและผู้อื่นว่า ขอให้เรามีความสุข ขอให้ผู้อื่นมีความสุข เพียงเท่านี้ก็การปล่อยใจจากความโกรธ ความเคือง และฝึกมองคนอื่นด้วยความอ่อนโยน บางครั้งการนั่งเงียบๆสักสิบนาที โดยไม่ทำอะไรเลย ก็เป็นการปฏิบัติที่ลึกซึ้ง เพียงแค่นั่งลง หลับตา รับรู้ว่าลมหายใจเข้าออกยังคงอยู่ เรายังมีชีวิตอยู่ และไม่จำเป็นต้องเก็บทุกคำพูดมาแบกไว้บนบ่า อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้ใจสงบ คือการขอบคุณสิ่งรอบตัว ขอบคุณร่างกายที่ยังหายใจได้ ขอบคุณบ้านที่ให้ที่พักพิง ขอบคุณคนรอบข้างที่ยังคงอยู่ การรู้จักขอบคุณทำให้ใจนุ่มนวลขึ้น และคำพูดร้ายๆก็จะไม่สามารถทำให้ใจเราหนักเกินไป แนวทางเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่คือการหันกลับมาดูแลใจตนเอง ให้ใจรู้จักวาง รู้จักปล่อย แล้วเราจะพบว่าคำพูดของคนอื่นก็เป็นเพียงลมที่พัดผ่านไป ใจที่ฝึกแล้วจะสงบได้แม้ท่ามกลางเสียงที่ไม่รื่นหู คำพูดของคนอื่นไม่ว่าจะหวานชื่นหรือบาดลึก แท้จริงแล้วเป็นเพียงเสียงที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ดับไป แต่สิ่งที่ทำให้ใจเราเดือดร้อน กลับไม่ใช่เสียงนั่นเอง แต่เป็นการที่เราเผลอไปยึด ไปจับ ไปตีความ แล้วปล่อยให้ความรู้สึกขยายใหญ่เกินจริง นี่แหละคือรากเหง้าของความวุ่นวายในใจ ธรรมะที่เราได้เรียนรู้มาตลอด บอกเราชัดเจนว่า ถ้ามีสติรู้เท่าทันเมื่อใจเริ่มหวั่นไหว เราจะไม่หลงเชื่ออารมณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเรามีเมตตา เราจะเห็นว่าคำพูดของคนอื่นก็สะท้อนมาจากเหตุปัจจัยในชีวิตเขา และถ้าเราเข้าใจอนัตตา เราจะไม่เอาคำพูดเหล่านั้นมาผูกไว้กับตัวเอง ไม่ทำให้มันกลายเป็นบ่วงที่รัดใจเรา เมื่อเรารู้จักวางใจ ปล่อยให้คำพูดผ่านไปเหมือนสายลม ความสงบก็จะเกิดขึ้นตรงนี้เอง ไม่ต้องรอให้ใครมาพูดดีด้วยก่อน ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่เราหวัง เพราะความสงบอยู่ในใจเราเสมอ ตราบใดที่เราไม่ไปยึดมั่นกับสิ่งที่เข้ามากระทบ ขอให้ทุกท่านที่ฟังในวันนี้ได้กำลังใจจากเรื่องราวนี้ และหันกลับมาดูแลใจของตัวเองให้มากขึ้น เมื่อมีใครพูดกระทบใจ ขอให้ระลึกได้ว่าคำพูดก็เหมือนลมพัด ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจที่ฝึกไว้แล้วจะสงบได้แม้ท่ามกลางเสียงที่ไม่รื่นหู ขอฝากข้อคิดไว้ว่า เราควบคุมคำพูดของคนอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมใจเราได้เสมอ และนั่นคืออิสระที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสงบในใจ มีแต่ความอ่อนโยนในคิดและการมองผู้อื่น ไม่ว่าชีวิตจะพบเจอกับคำพูดแบบไหน ก็ขอให้ใจยังคงมั่นคง เบาสบาย และเต็มไปด้วยความเมตตา ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังจนจบ กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้เป็นธรรมทาน เพื่อแบ่งปันพลังใจ ให้กับทุกคนที่คุณห่วงใย ขอให้ทุกคืนวันของคุณเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสบายใจ และการตื่นรู้ในหัวใจเสมอ